ในเมืองที่หมุนเร็วทุกวินาที เรามักเดินผ่านกันไป โดยไม่เคยหยุดฟังหัวใจของตัวเอง
สถานีต่อไป สถานีพหลโยธิน
จริงๆ Art Moment เนี่ยก็เป็นช่วงขณะหรือว่าช่วงเวลาของความสุขกับการทำงานศิลปะ ศิลปะเนี่ยจริงๆผมว่ามันอยู่ในใจของทุกคนนะถ้าเราจำได้ตอนเด็กๆวิชาศิลปะเนี่ยเราจะมีความสุขเราจะสนุกกับมันอันนี้พอที่นี่เชิญชวนมาผมก็ว่าเอ๊ะตรงนี้มันอยู่ตรงสถานีพหลโยธินที่ตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นที่ที่แบบคนผ่านเยอะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผู้โดยสารกับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่สนใจบางทีเขาสนใจเขาอาจจะแวะมาง่ายหน่อยคือไม่ได้มาเรียนแต่ถามว่าเอ๊ะจริงๆสีน้ำเนี่ยใช้อะไรบ้างเราก็แนะนำไปได้อันนี้ผมว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนว่าที่ตรงนี้เปิดกว้างสำหรับทุกคำถามและเปิดกว้างสำหรับผู้สนใจทุกเพศทุกวัยเลยด้วยซ้ำไหม อ๋อจริงๆเป็นวัตถุประสงค์อยู่แล้วนะครับทาง BEM เนี่ยเขามีนโยบายในการที่จะเผยแพร่ถ้าถ้าดูดีๆนะหน้าห้องเรียนเนี่ยจะเขียนว่าเป็น Art Learning Center ความหมายก็คือว่าผู้ที่สนใจในด้านศิลปะต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้ที่นี่ได้แล้วก็จัดคลาสเรียนให้มีศิลปะที่หลากหลาย ส่วนอีกคลาสหนึ่งก็วันนี้ก็สอนอยู่ก็คือคลาสของอาจารย์ไข่นะอาจารย์ไข่เนี่ยเป็นเพื่อนเหมือนกันนะอยู่ช่างศิลป์ด้วยกันนะฮะแต่แกแกจะเป็นสายเซรามิก
คลาสนี้นะคะเป็นคลาสที่สอนระบายสีใต้เคลือบเซรามิกก็ให้นักเรียนเนี่ยมาลงสีบนชิ้นงานเซรามิกแล้วเราจะเอาชิ้นงานเนี่ยไปเคลือบแล้วก็ไปเผาให้อีกทีหนึ่งเป็นชิ้นงานที่สามารถใช้งานได้จริงๆก็เริ่มต้นด้วยการวาดพื้นฐานก่อนซึ่งอาจจะเป็นลายการ์ตูนหรือว่าลายแมวลายธรรมชาติซึ่งนักเรียนก็สามารถจะเอารูปแบบงานของที่ตัวเองชอบมาให้เราดูได้ว่าอยากจะระบายแบบไหนแล้วเราก็จะสอนวิธีการระบายสีให้ เราแค่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับประสบการณ์ในการมีอารมณ์ในการวาดปล่อยใจชิลๆในระหว่างพักจากการทำงานหรือว่าการเรียนที่ช่วงเวลาแบบนี้มันอาจจะแบบเคร่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันธรรมดาที่พักนิดหนึ่งก็สามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้เพราะว่าเราจัดอุปกรณ์แล้วก็ของทุกอย่างไว้ให้ครบมาตัวเปล่าๆเลยกับใจ
ตัวนี้มันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะฮะสำหรับหลายๆคนที่เคยชอบวาดรูปกลับมาแล้วลองดูผมว่าอาจจะค้นพบงานอดิเรกที่มีคุณค่ากับตัวคุณมากนะครับเดินเข้ามาแล้วก็เรียนวาดรูปจะได้พบอาจจะเป็นจิตวิญญาณลึกๆของตัวเองที่เคยชอบ
เพราะในทุกจังหวะของชีวิต เราต่างโหยหาพื้นที่เล็กๆ ที่ให้เราได้ฟังเสียงตัวเองอีกครั้ง